สวัสดีครับ Aun นวโลหะมาแล้วนะครับ วันนี้เราก็มาพูดถึงนี่เลยนะครับ เหรียญใบพายหลวงปู่แผ้วปวโรวัดรางหมันนะครับ นี่ แล้วก็เป็นเหรียญใบพายรุ่นแรก ที่เป็นทรงใบพายต่อจากใบขี้เหล็กนะครับ ก็ วันนี้ก็ได้มา หนึ่งเหรียญเป็นเหรียญ เนื้อทองแดง ก็ เดี๋ยวนะครับ พอดี จะมีปัญหาเรื่องไฟนิดหน่อยนี่ นี่นะครับก็ได้สั่งจองมาไว้นะครับ อ่าเหรียญทองแดงนี่เปิดจองในราคาหกร้อยบาทนะครับแต่ณตอนนี้หลังจากที่หมดหลุดจองหมดแล้วนะครับ ปิดจองไปแล้วแล้วก็ได้รับเหรียญมาแล้วตอนนี้เหรียญก็ขึ้นมาเนื้อทองแดงนี่อยู่ที่แปดร้อยณตอนนี้นะครับล่าสุด หลังจากเหรียญเนี่ยรับออกมาวันที่สิบห้า วันนี้ก็วันที่สิบเก้าณปัจจุบันวันที่สิบเก้านี่ขึ้นไป พันสอง พันสามร้อย แล้วนะครับ เหรียญเนื้อทองแดงส่วนเนื้อบนบนเนื้อฝาบาทเนื้อนวะเนื้อ อ่าเงินไม่ต้องพูดถึงเนื้อเงินนี่จองนี่ สามพันห้าร้อย ตอนนี้ก็ขึ้นมา ห้าพัน แล้ว สี่พัน ห้าพัน แล้วก็ที่เหลือก็ไล่ไล่ขึ้นมาอย่างละพันหมดเลย ก็จะมีรุ่นนี้ก็จากที่แปดร้อยนะครับหลังจากได้จอง แล้วก็รับพระวันที่สิบห้า พอวันที่สิบหก ก็กระโดดขึ้นมาเลยแปดร้อย พอมาถึงณตอนนี้ก็คือพันกว่าก็ยัง ยังมีอยู่นะครับสำหรับ ในกลุ่ม ก็ยังมีอยู่ ให้ให้เช่า ในบูชาก็คือแปดร้อยบาท ก็ยังมีตอนนี้ก็ยังรีบเก็บได้นะครับเพราะว่าตอนนี้กระแสมาแรงมากเลย นี่ผมก็ได้มาแค่เหรียญเดียวครับงบน้อยใจก็อยากได้แต่ว่าขอให้เป็นของหลวงปู่แผ้วใบพายเนี่ย อ่าเนื้อไหนก็ได้ครับ ตอนนี้ราคาขยับเหมือนกับใบขี้เหล็กยุคแรกนะครับตอนนี้ก็เล่นไปหมื่นกว่าแล้ว อ่าใบขี้เหล็กเนื้อทองแดงเนี่ยนะครับเนื้อทองแดง ใบขี้เหล็ก แรกๆเลยก็เล่นไปหมื่นกว่าแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ใบขี้เหล็กนี่ก็สร้างได้จำนวนแค่สี่รุ่นแค่นั้นเองแล้วก็จบหมดแล้ว อ่า แล้วก็มาเป็นรุ่นใบพาย แต่รูปทรงนี้ก็จะเหมือนใบขี้เหล็กรุ่นแรกเลยนะครับนี่จะมีคำว่าที่ระลึก อ่า แล้วก็จะเขียนว่าพระราชมงคลอ่า อ่าวชิราคมนะครับอ่า แล้วก็ดูด้านหลัง ก็จะเขียนว่าปลอดภัยแล้วก็ มียันสวนแล้วก็จะเขียนว่าวัดรางหมันพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกพิเศษอายุท่านตอนนี้ก็คือครบรอบหนึ่งร้อยปี อ่า เหรียญรุ่นนี้นะครับก็จะ มีการจัดสร้างนะครับ ทางวัดจัดสร้างนะครับอ่า เป็นวัตถุมงคล รุ่นใบพายที่ระลึกนะครับนี่ ยกช่อฟ้า วิหารอายุยืนนะครับของวัดลังหมัน นี่ก็จะมีทั้งหมด สามเนื้อด้วยกันนะครับอ่า ที่ว่าเป็น ไม่รวมเนื้อทองคำนะเนื้อทองคำก็ เหรียญนี้จัดสร้างอยู่แค่แค่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับอ่า แล้วก็ ลดหย่อนลงมา ฝาบาทก็ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า อืม แล้วก็นวโลหะก็จะน้อยหน่อยก็คือ ประมาณ หกพัน จะจะจะน้อยที่สุดเลยคือนวโลหะ แล้วก็ นี่ครับ <coughs> เดี๋ยว เหรียญรุ่นนี้นะครับ เป็น หลวงปู่แผ้วปวโรนะครับปลุกเสก ทั้งหมดสองวาระ อืม สองวาระวาระแรกก็คือท่านก็ปลุกเสก ในกุฏิท่าน แล้วก็มาครั้งที่สองก็ปลุกเสกในศาลา เหรียญนี้ก็เป็นหลังจากที่ไม่ได้สร้างมานานแล้วนะครับหลังจากที่ไม่ได้ออกมานานแล้วเพราะว่าของหลวงปู่แผ้วนี่จะเป็นของที่ทางวัดสร้างอย่างเดียวนะครับอาจจะมีผู้สร้างก็คือนายตำรวจหรือมีอะไรก็คือแต่ว่าก็เป็นที่ส่วนน้อย ส่วนน้อยจะไม่มีผู้จัดสร้างที่มันไปทางเชิงพาณิชย์หรือ ที่แบบลังลุ้นอะไรอย่างนี้ไม่มีนะครับ ก็คือเป็นหน้าสะสมและหน้าเก็บ ตอนนี้ก็เป็นเหรียญเนี่ยก็คือหูทั้งดาราทั้ง เรียกว่าตำรวจทหารนี่ ศรัทธาหลวงปู่มากเลยเพราะว่าหลวงปู่นี่ก็เป็นศิษย์สายเดียวกับหลวงพ่อถาวัดพระเนียงแตก สืบทอดวิชามานะครับ ที่เป็นเนี่ย <coughs> เป็นเหรียญที่สวยงามมากครับประมาณกระทัดรัดแล้วก็ ผู้หญิงเลี่ยมเด็กเลี่ยมก็ได้นะครับเลี่ยมขึ้นคอ กล่องกำมะหยี่ก็จัดได้ว่าสวยมาก นี่นะครับจะเป็นอย่างนี้แล้วก็ ตัวด้านหลังกล่องนะครับ ก็จะเป็นนี่ของวัดลังหมันเลย วัดประชาราษฎร์บำรุงเนี่ยนะครับ นี่ นี่ของที่วัดเลย อ่าของที่ที่วัดทำเองเลย อ่า แล้วก็ มาดูนะครับเดี๋ยวขอประทานโทษ อ่า อันนี้ก็นี่นะครับนี่ เป็นเหรียญใบพายก็จะมีหนึ่งเนื้อทองคำนะครับเนื้อทองคำ ก็จะมีเนื้อทองคำ จะมีเนื้อทองคำนะครับเนื้อทองคำ นี่เนื้อทองคำเนื้อเงินเนื้อนวะเนื้อทองฝาบาทแล้วก็เนื้อทองแดง ตอนนี้ก็ปิดจองไปแล้วนะครับแล้วก็ได้จำหน่ายผ้ามาแล้วแล้วผ้าก็ราคา มีราคาขยับขึ้นมานะครับ ขยับขึ้นมาจากราคาจองเรียกว่า ขยับเรื่อยๆครับเพราะว่าจำนวนการสร้าง ไม่มาก แล้วยิ่งเป็นเหรียญรุ่นแรกด้วยใบพายรุ่นแรกของที่ ของทางวัด เป็นเหรียญรุ่นแรกของทางวัดด้วย ก็เลยทำให้เป็นกระแสนิยม หลวงปู่แผ้วนี่ก็ชื่อเสียงก็โด่งดังแล้วและเป็นของทางวัดจัดสร้างและเป็นเหรียญใบพายรุ่นแรก เป็นรุ่นแรกต่อจากใบขี้เหล็กนะครับ ใบขี้เหล็กนี่ก็ราคานี่ไปไกลหมดแล้วนะครับทั้งสี่รุ่นเลย ก็จะมีรุ่นสอทอที่ยังพอจับต้องได้ยังอยู่ในราคาหลักร้อยนะครับ แต่รุ่นใบ ใบพายนี่มานี่ เรียกว่า ขยับ แซงรุ่นที่ไม่ได้อยู่ในในในหลักนิยมขึ้นมาตอนนี้ก็ถือว่าเข้าในหลักนิยมเลย นี่ใบหน้าท่านนะครับ จมูกโด่งๆเลย นี่ผมก็ได้ในราคาจองนี่จองไว้หกร้อยบาท ตอนแรกก็อยากได้ฝาบาทแต่ว่าก็ปัจจัยไม่พอ โอเคครับก็ขอจบแต่เพียงแค่นี้นะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ